สวัสดีครับพบกับผีแดงสตอรี่ วันนี้ เกี่ยวกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะลงทำศึกกับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล เรามาดูความพร้อมก่อนเกมที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเปิดบ้านต้อนรับ ปืนใหญ่อาร์เซนอล ที่จะบุกมาเยือนถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ในค่ำคืนนี้นั้นก็จะลงเตะในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์ก่อนเกมว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะ ส่งใครลงเล่น ในค่ำคืนนี้บ้าง แน่นอนว่าเอริกเทนฮากก็คงจะใช้ แผนเดิมคาดการสิบเอ็ดตัวจริงก็คงจะใช้ชุดเดิมนะครับ แต่แน่นอนว่า ชุดเดิมก็จะจะสตาร์ตตัวจริงโดยมือประตูเดวิดเดกอานะครับแบ็ค ก็คือ มาร์ติเนสวาราน ซ้ายขวาก็น่าจะเป็น ลาโดและไทเลอร์ลามาเซียนะครับกองกลางก็จะเป็น อีริกเซนนะครับบัญชาแดนกลางสร้างสรรค์เกมลุกแล้วก็จับคู่ อาจจะเป็นสกอตต์แม็กโทมิเดที่ทำ เรียกว่าร่างทองนะครับกับนัดที่แล้ว ที่เจอจิ้งจอกสยามนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เกมรุกก็จะเป็น แรชฟอร์ดและเจรอนซานโชนะครับ แล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ยืนหน้าต่ำ แล้วก็กองหน้า สังหารก็คาดว่าน่าจะเป็น เปลี่ยนจาก เอเลงกามาเป็นโรนัลโดนะครับ ที่ เอา ขยับ แรชฟอร์ดที่จากเล่นกองหน้าลงมา เล่น ปีกซ้ายนะครับแล้วก็ถอดเอเลงกาออกนะครับแน่นอนว่าเราอาจจะเห็นนักเตะ ตัวใหม่เช่น อย่างเช่น แอนโทนีนะครับที่ลงมา ประเดิมสนามนัดแรก กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็เป็นได้นะครับ
เอริกเทนฮากก็คงจะใช้แผนเดิมนะครับที่เล่นกับ เลสเตอร์ซิตี้ ในนัดที่แล้วนะครับ คาดการณ์ ก็คงจะเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ สำหรับผี แดงสตอรี่ก็วิเคราะห์ก่อนเกมไว้เพียงแค่นี้จะเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์นั้นก็ฝากติดตาม รายการ ผีแดงสตอรี่ด้วยครับ